สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับเช้านี้ก็มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มี จัดส่ง ผลิตภัณฑ์ความงามๆให้กับลูกค้านะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จัดส่ง เจ แอนด์ ที นะครับเพราะว่าปกติกล่องเป็นม็อบเนี่ยเราก็จะจดจัดส่งผ่านทางไปรษณีย์นะครับเดี๋ยวอันนี้เรามาดูว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับอันนี้เป็นดูแลลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น Tiger Mop สิบหก นิ้วนะครับผม ลูกค้าที่ใช้บริการหรือว่าซื้อผลิตภัณฑ์ไปแล้วก็สามารถที่จะทักมาให้แอดมินดูแลได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับ อันนี้จัดส่งให้กับคุณลูกค้าประจำนะครับที่ใช้บริการนะครับอันนี้จัดส่งไปที่อำเภอ สรรบุรีนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ใช้บริการต่อเนื่องนะครับแอดมินก็ดูแลกันต่อเนื่องนะครับก็ถ้าเป็นลูกค้าประจำก็ผ่าน ไลน์ ไอ ดี นะครับหรือว่าจะใช้บริการที่ร้านค้าก็ได้นะครับ ส่วนลูกค้าใหม่นะครับก็ที่เห็นคลิปก็ลองศึกษารายละเอียดสินค้าดูก่อนก็ได้นะครับเราก็จะมีอ่า อ่ามี ยูทูบ ที่อยู่ใน TikTok นะครับก็สามารถเข้าไปดูอ่า อ่าหน้า TikTok ได้นะครับโปรไฟล์ TikTok ของแอดมินก็จะมี YouTube อยู่นะครับหรือว่าจะเข้าไปดูที่อ่า YouTube เลยก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จัดส่งนะครับหลังจากที่ลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์แล้วเราก็มีบริการให้นะครับแอดมินดูแลลูกค้านะครับแล้วก็ติดตามลูกค้าผ่าน ไลน์ ไอ ดี นะครับเป็นลูกค้าประจำก็ดูแลกันต่อเนื่องนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่อำเภอสรรบุรีนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับก็ถ้ามีปัญหาเรื่องถูน้ำแล้วก็ พื้นเป็นคราบก็ยังไงก็ลองทักมาสอบถามแอดมินได้นะครับ Tiger Mop สิบหก นิ้วนะครับ บ้านติดถนนฝุ่นเยอะนะครับ ถูน้ำแล้วก็พื้นเป็นคราบนะครับถูยังไงก็ไม่เงาพอแห้งแล้วก็จะเป็นคราบสีขาวๆครับผมอันนั้นก็คือปัญหา ที่ลูกค้าไม่ต้องหนักใจนะครับยังไงก็ทักมาสอบถามแอดมินได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทรอรับสินค้าอยู่ที่บ้านเลยนะครับจะส่งให้วันนี้นะครับผ่าน เจ แอนด์ ที นะครับ แล้วก็สามารถติดตามได้นะครับหลากหลายช่องทางนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับม็อบมหัศจรรย์ครับแบบถูแห้งครับสวัสดีครับ